บ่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 ที่ที่เราเกี่ยวกันนะครับ
อิหยังก่อนอิหยังก่อน
ข้าว
อิหยังก่อนอิหยังก่อน
ฉันเสียเมียไปอันอันป้าจะมีสปอนเซอร์ให้ต้องคู่ต้องนะ
เออ
เสริมความงามนะ
โอ้
ไปถามเบิ่ง
โอ้
สิไม่ย่อให้ลูกน้องผิดกันซะนิดเดียวนี่
น่ะ
เออ
น่าน่า
กับลูกกับเมียซะนิดเดียวนี่
อยู่อยู่บ้างเด
ย่อว่าสิให้เมียนี่ไปเสริมดังว่าสิมีสปอนเซอร์บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ อืม
ถามเราเบิ่ง
โอ้ มันแม่นบ่ป่า
เดี๋ยวประเด็นใดว่ามันบอกกันถามกันประเด็นใดนี่
ประเด็นไหน
ประเด็นเฮ็ดดังนั่นแหละ
ประเด็นเด้เออ
ตัวสิบ่ลงกูบ่นี่
คนสิงามสิหามมีหยังไงเนาะเว็บซี่มันสิวางเด้อ
อืม อืม
ภูมิภาคเยอะเพราะเติมน้ำมันทานนั้นรถทั่วร์เยอะ
แม่นสมมุติว่าไปไทยคู่ต้องไทยอันอันทางหนุ่ยเบิ่งดูเอ้าเพื่อเพื่อหนุ่ยเอ้าวันนี้บัดนี้ว่าผู้นั้นผู้นี้เห็นเขาเป็นเป็นฟีเวอร์นะช่วงนี้
อืม เออ
อืม
ผู้นั้นไปเฮ็ดนมผู้นั้นไปเฮ็ดดังอยู่นี่
อืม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 
อืมอืม
บัดนี้เมียบัดอยากไปเฮ็ดวิญญากันอีกเด้บัดนี้
อืม
ตามตุ้ยเด้ตามตุ้ยแบบใดประเด็นใดบอกมาดูคุยบ่ทำกัน
ในเพิ่นว่างใด
อันเนี่ยไหนนะคำคำคู่ต้องงามเนี่ยเจ้าคิดว่าไอ้หน่วยเราสิว่าจังไดเอาต้องถามป้าอาการว่าไงเอาป้าหู้ป้าทำไม
ว่างใดบัดนี้ หืม มีที่ว่างใดบัดเนี่ย
คาราบาวด้วย
แม่นเฮาบ่ฮู้ดอกแต่ว่าบัดนี้บักตุ้ยมันไปชุดประเด็นแหม
แน่
อืม
ป๋าบ่รู้เด้
อืม
ก็คุยกันเรื่องประเด็นใดถ้าได้บ่ได้เตรียมกันไว้จักหน่อยไว้บ้าดิ
บ่ได้เตรียมผมเลยว่าผู้อื่นเขาเฮ็ดแต่บัดนี้ไอ้ต้องน่ะผู้ต้องน่ะนะบ่
เอ อคุยหยังก็บ่รู้บัดนี้เป็นฟีเวอร์กันอยู่ตัวนี้เขาเสริมความงามกันม
ผมมาถามไอ้หน่วย บ่ไอ้ไอ้ต้องไอ้ทอ
โอ
า
้
สิว่าประเด็นใดก็ปานเดี๋ยวพวกนั้นนั่นนี่ก็สิไปทั่วลงอีกในห้องหลังไม้ซื่อเนาะเป็นบ้า
บ่แม่น บ่แม่นสมมุติว่าเขาอันไอ้ต้องเอ็ดผู้ดังนี่อันไอ้หนุ่ยเราสิขึ้นบ่เราสิขึ้นว่าหวันบ่
บ่แม่นบ่แม่นดอกสิเว้ายากกันอีก
ผมถามปาน
มันขึ้นเราจะไปเฮ็ดเฮ็ดหยังเอา
เฮ็ดเฮ็ดได้เท่านั้นแหละ
เอาหน้าใช่บ่น่ะ หน้าใช่บ่
สี่ห้าหมื่นเอาเงินไว้ใส่หนี้สิบ่ใครเสียเสียงวดรถไปสั่น
ปาน
เห็นบ่
มันในขนาดว่าท่านเอ็ดตัวนี้
อันนี้ก็ยั่วเขาไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดนี่ไปยั่วไปเฮ็ดนมเฮ็ดหยังหน้าอกเฮ็ด
เออ โอ
เอ็ด้ผู้ดังซื่อๆ
หยัง เออเฮ็ดผู้ดังบ่
เจ้าพ่อใจบ่ครับเอ็ดเอา
เออ
บ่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 เอาเงินไว้ใส่หนี้
บัดนี้ยากกันอีกเด้บัดนี้ว่าแม่น
เออ
มึงสิไปเฮ็ดหยัง
เออ เออ
เออ
แต่ที่มากันสองคนบัดเดียว
อันนี้ก็ดีว่า
เออ
มันบ่แม่นเงินเจ้าของแม่
เออ
เฮาเป็นเฮาบ่ได้หยังนำตัวเลยหนุ่ย
เออ
แม่น้อยแม่ก็เดี๋ยวนี้ว่า
เอาแม่งมาเอาไว้ใส่หนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังที่นี่ก็พอใจแล้วนี่แหม่ดีก็พอใจแล้วนี่แหม่
นี่ก็ไปอ่านปลาเลย
เออ
ก็ดีว่า
แพ้ปลาแล้ววันนี้แพ้ปลาแล้ว
ผู้ใดอยากให้ไอ้ต้องงามเลยบ่
โอ้ยขันงามก็หาเทื่อมีผู้มามักนำเฮ็ดจังไดเนาะ
เอา
เออ
ความรู้สึกของมันยิ่งไผก็อยากงามทุกคน
เออ
บัดนี้มันเป็นฟีเวอร์เด้
แม่น
นั่งนั่นก็อยากเฮ็ดนั่งนี่ก็อยากเฮ็ดเอาอัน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 หยังก่อนแม่
อืม
นั่งนี่ก็ไปเฮ็ดแล้ว
ครัวบ่มีหัวใจบ่ที่ว่าเด้
เออ
เอออยากงาม
อืม
แต่ว่านี่ก็อยากให้หมุ้ยเมียกระชุ่มกระช่วยพ่อได้มาเบิ่งก็ดีว่าสิเฮ็ดมาให้หยังบัดนี้
เออ
มึงสิให้ไผเบิ่ง
เออ
มันก็แม่นตัว
เออ
เฮ็ดไว้ไผเบิ่งถามเนี่ย
แพ้ปลาเลยมันนี่แพ้ปลาเลยมันนี่เด้อ
อายุก็หลายแล้วสิเฮ็ดมาเฮ็ดหยังก็เราก็เดียแท้
มันนี่แพ้ปลาเลยวันนี้
เอานี่ล่ะเดี๋ยวบ่
แม่นบ่ซั่น
สิ่งหนึ่งแพ้ปลาเลย
สิแม่นว่าให้ไปเบิ่งบ่นี่
เออ
ยาก
ชนะแล้ววันนี้
ยากกันได้บ่นี่
เออ
มึงทำนี่กูพอใจแล้วนี่
เออ
มึง มึง เออ มีผู้อื่นติ
เออ
มึงก็อยากเฮ็ดติว่าง่ายๆเด้
เออจะหาได้แล้วมามาไปแล้วบัดเดียว
เรื่องจริงอะเนี่ย
มันก็แน่นอนมันก็อีดีล่ะ
จะหาได้
บัดนี้บัดนี้สมมุติว่าทางกันยี่เนาะ
เออ
มันต้องแม่นเงินตัวแม่หนุ่ย
เออ
เขาบ่ได้ยากเด้เขามันมีคนสิมาให้เฮานี่โตโตบ่ได้เสียเงินโตไหม
เออ
โตอยู่ซื้อบ่ดีติบ่ได้เสียเงินโตจักบาทไหมเฮาคิดว่าเฮาก็ได้ให้โตเบิ่งไหม
เออ เออ เออ
โตบ่ดีใจติเมียสวยเมียงามอ่ะ
เออ
เออที่บอกไปออกตัวไปนะ
เออ
บ่ต้องการบ่ต้องการเอา
เออ
เออได้ว่าได้ว่า
แบบนี้ละดีแล้ว
เออเออ
ฮักที่เป็นแบบนี้เข้าใจวะ
มันน่าไม่เอามือเนาะบักตองมึงหาเงยจักบาทเดียว
อย่ามายุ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 
ป๋าชนะแล้วหนูยกให้ป๋า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ใจเลย
ได้มึง
บ่ดีว่า
เพราะว่าเนี่ยมันข้องฟ้าตัวเนี่ยมันข้องฟ้า
แค่ทีไปยกมือแล้วเออจังว่าเออก็รู้สึกเนาะ
เออ
เด็กน้อยโอ้ยเขาเว้าดีกว่าว่ะยาก
อันนี้
ขนาดมัน
อันนี้บ่เฮ็ดอีหลีก็บ่เฮ็ดดิบ่เฮ็ด
ขนาดมันท่านเอ็ดได้นี่
ถามติ๊กตอกติ๊กตอกยังแต่เมียเขาลากเสวยกับว่าไรไหม
อืม
เออ
คีบไม่ละแค่นี่แต่ว่าเขาเกี้ยงซื่อๆนี่ไม่ได้ใส่เนี่ยมาอยู่นี่ตั้งแต่มาพอมาอยู่นี่ไม่ได้ใส่ยักเทียนั่น
เออ เออ
ตัวก็ไปซื้อมาให้เอาใส่ได้หนู
เออ
ย้อนไปอยู่บ้านใหญ่นะไปอยู่ไอ้หามือ
เออ
ขอครีมเขามาใส่กับว่ากล้าใส่อยากเมียงาม
เออ
บ่ได้บ่ได้
เอาดีไรดอก
บ่ได้บ่ได้
ตัวที่ไปเสริมดังเสริมนมขี้หามือ
เออ
เอาว่าออกจากนี่เหยียบกับระเบิดตาย
เออ
มันก็ต้องแพงเป็นธรรมดาล่ะคันเมียมันเมียผู้งามขึ้นแม่นบ่ซั่นเอาอ่ะ
เออ
คันผู้งามขึ้นในสายตาเฮาผู้อื่นก็ต้องว่างามคือกัน
เออ
แม่นบ่ซั่นเอาแม่นบ่
เดี๋ยว
สิไปเฮ็ดมาเฮ็ดหยังบัดนี้ข่อยสิปวดหัวนี่บัดคนมามักเมียนำบัดนี้เอา
เออ
เฮ็ดจังไดเอาบัดนี้เอา
เรื่องเรื่องก็ปวดเนาะ
เอาก็ปวดนะโอ้ยก็เพิ่นห้ามแต่ว่าบ่ให้มักวงเดียวกัน
เอาจะได้สูบหามไปหลังไม่เด้บ่ได้เด้เครียดให้กันเด้
เออ เออ
บอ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 
ยากอีบัดนี้ก็อีหลีติมันปลาบ่โยอีหลี
เออ เออ
มันมีอีหลีติบัดนี้
ป๋าจะมาได้หรือป๋าจะรับแบบเต็มๆด้วยมือนี้
ยากอีเด้บัดนี้ โอ
ต้องมีมุ่นล่ะ
้
มันต้องมีมุ่นล่ะอีหลีต้องไปคุยกันนอกรอบมันก็นี่แล้ว
ไม่สามารถเต้นเสียเราเต้นมา
ถ้าท่านบ่คุยกันเนาะ
เออ
อยู่เลย
ช่วงนี้เป็น
ไอ้ตุ้ยนี่ละบ้าตุ้ยนี่จังไรจุดประเด็นเดียวนี่
ช่วงนี้ยังเป็นกระแสอยู่เลยนี่
เออ
เอ้ยอะไรเด้
กระแสยังแน่ล่ะป๋า ป๋ากระแสยังแน่ป๋า
อย่าว่ามืออื่นมาเต้นบ่เฮียเด้อย่ามาเต้นเฮียเด้มืออื่นมา
เมื่อเนี่ยเราคุยกันเมื่อคืนเมื่อแรงตัวจะเฮ็ดอีหลีบ่เฮานี่อยากเฮ็ดอยู่ดิ
เออ เออ
อืมก็เต้นก็ยังไปซ้อมเต้นน้ำเขาอยู่หั่น
ไก่ ไก่ซ่อมเต้นนะกับ
เอาไปเต้นเล่นซื้อออกกำลังกายแม้แต่เต้นบ่เป็นน้ำเขาดอก
เออ ก็ที่โพด
ว่าไปไปว่าบ้านที่ผิดกันอีหลีตัวนี้
เต้นกับเออโอโอเต้นขึ้นเป็นเป็นแดนเซอร์วะ
ไปซ้อมเต้นเห็นเขาเต้น
เออ
ต้อง
ซ้อมเต้น
ซื้อไปเต้น
เต้นออกกำลัง
ไปซ้อมเต้น
ซื้อปลากับ
กาย
ออกกำลังกายเต้นซื้อโพด
อย่าแล้วเป็นแม่ครัวกับพ่อแล้วล่ะ
อยู่หลังครัว เป็นหลังครัวก็เห็นแต่
ตายตายตายตาตาน่าจะได้รับผิดชอบได้เป็นอย่างมาเนี่ย
ผมเที่ยวเราเลย
อยู่หลังครัวก็เห็นแต่หมอลำน้ำกันนะเจ้าขันไปเต้นนี่เห็นหลายคนที่ออกกล้องอยู่เด้
อืม ว่า
เนี่ย
อืม
ออกกล้องมันเนี่ย
สาธารณชนเด้เห็นหลายวันนี้ก็นี่ยากนะเว้ยเร็วมาไหนมึงอ่ะ
อืม เออ
มึงได้เท่าไหร่มือนี่
เอาอีกแล้วเออเอาอีกแล้วโอ้ยปวดหัว
ยากกันดีเลยวันนี้
เออ
ปวดหัว
มันต้องมาหลาย
บ่หลับบ่นอนข่อยเห็นแล้วบักอันนึงอ่ะ
บอ เออ
เออ
น้องข่อยนี่ละ
โอ้
ถูสีถูหลังให้กันอยู่นั่นเนี่ยบ่หลับ
เออ
อืม
บ่นอนตื่นเช้ามาอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดเฮ็ดคอนไว้เฮ็ดจอยอยู่ตัวนี้ซื้อว่าจะไปเฝ้ากัน
เออ
ยาดอกมันนำ
โอ้
โอ้ย
บ่ผ่านดอก
อันนี้ก็เขา
บ่บ่บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดเอาเงินมาไว้ใส่ใส่นี่ดีกว่า
โอ้
ขนาดว่าท่านเด็ดเลยนี่
โอ้
มีคนตายแล้วพ่อมโอ้โหดต่อโหดโหดโหด
โอ้
จะผู้ใดแต่ว่ามันมีบ่มีมูลมันก็บ่มีดอกนะครับ คลิปนี้ออกไปบัดนี้ ผู้ประสงค์บอกนามมาหาต้องเต้าเบิดบัดนี้ว่าเอ้ย
อยากทำให้ครูต้องอะเนาะ
ไอ้ได้ยินว่าเออครู่ต้องประสงค์สิ่งนั้นบ่ก็สิว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เออบริษัทใดยังก็
ทีนี้ศัลยกรรมเขาอยากเอ็ดไหนเนาะ
เขาเขาต้องการพรีเซนเตอร์เด้
เออ
น่ะบ่แน่แล้ว
แต่ขี้ให้เขาคู่ต้องเขาไปเฮ็ดมันงามกว่านั้นหาเที่ยพุ่น
แม่
โอ้
น้ำหมุนมาเนี่ย
โอ้ยคิดยากแล้วบัดไอ้หนุ่ยบัดเนี่ย
โอ้ก็คลิปยาวนะครับเมียงามคลิปยาวได้คนสิมามักนำ
คิด คิดคิดยากแล้วบัดเด้อ
ไผสิมักก็นี่บ่มีไผมักดอกเขาก็ฮู้
อยู่ดี โอ้มันก็บ่แน่หรอก
โอ้ยพาเมียเมื่อซะเนาะมื้อนี้เนาะ ไปเมื่อบ้านแต่ก่อนเฮาปฏิว่าอีกละ
โอ้อยู่ความพอหาปีแล้วกันว่านะอย่าไปเพียมพาแม่บ้านก่อนอยู่
โปวดโปวดเนาะปวดปวดเรื่องจริงเลยนี่แต่ว่านอนเขาที่นอนหลอกกันยังขึ้นลงหรอก
ใจใจ อืม
น้ำบักตุ้ยแล้วมาจุดประเด็นจักมันหยัง
เอามองมองมองหน่อย
เอ้ยสิได้ไปจอบเบิ่งอยู่แต่มื้อแลงเนี่ย
แค่น่ะ
คันเต้นบ่เห็นแสดงว่า game over แล้วนะ
เออ โอ้ยใจ
มันมันแม่นอีหลีดิบัดนี้มันแม่นอีหลีเด้บัดนี้พา
เต้นบ่อยู่
เออ
เมียเมียก่อนก่อนสิตอนตัด
บัดสิว่ามันมันแม่นอีหลีบ่สิว่าอีกแล้วติ
ตัดไฟแล้วต้นลมนะไปละ
เออ
ตาย
ไปฉันเมื่อบ้านแต่ก่อนบ่สิว่าอีกแล้วติ
ไปมาบอกว่านี้ไปอะไรเป็นสัญญากับบอกตุยไว้แล้วว่าสิบ่ถิ่มเบาตุย
หมดถึงหมดถึงแล้วเหลือสามคนเครื่องในตอนนี้เหลือสามคนเครื่อง
อืม
เบาแบ่งเพิ่นก็บ่อยู่เศร้าแล้วดิ
เอาแบ่ง แบ่งกันนี้
เพิ่นเพิ่น
อยู่เศร้าเอนจิเนียร์
ปลาแล้ว
เพิ่นเพิ่นใส่นั่นคุณเปลี่ยนมาสิ
แล้ว เบียนตัว
อ๋อ
แบงค์ซาวไหม
ตาม ตามหน้าที่หาไผมาแทนบัดเหนียว
อู้
ลูกน้องคนสำคัญบ่อยู่บัดเหนียว
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวมันจะงอกอีก
ไหน
ลูกน้องคนสำคัญบ่อยู่จะจะหาไผมาแทนบัดเนี่ย
เดี๋ยวมันจะงอกอีก ไอ้หนุ่มให้จุดจุดเรื่องเนี่ย
มันเป็นเกมกีฬาดอกบ่เป็นหยังดอก
เรียนแล้วขอบคุณแบงค์ขาวเนาะ
บ่
ขอบคุณแบงค์ขาว
เออ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีก
ยามขอบคุณขอบคุณแต่แบ่งขาวเว้ยนะ
เออ เรื่องนั้นบ่มีจักเทีย
อีแต่เบ
เออ
มันก็เป็นประเด็น
คแฮมบ่ได้อยู่แมนยูก็ยังอยู่ได้เนาะแมนยูก็ยังมีทุกมื้อเลย
แพ้แล้วครับแพ้แล้ว
รวยได้ประเทศโลกบ่ได้แมนยูเดี๋ยวนี้รวยที่สุดในโลกเลยสโมสรเดี๋ยวนี้
แพ้แล้วครับแพ้แล้วครับเนี่ย
มื้อนี้เจอกัน
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้
มันรวยอยู่แต่ว่ามันอยู่อันดับยี่สิบแล้วตอนนี้
แพ้สามนัด
ขยับขึ้นมาแล้ว เหรอ
โอ้แก้วแซ่บเดี๋ยวมาซีเบิ่งซะก่อนแก้วแซ่บแก้ว
เอามื้อนี้เอาอันที่มื้อนี้เด้อทึกแดงเดือดอ่ะมื้อนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลมื้อนี้
เนี่ย
เดี๋ยวดอก
อืม
เป็นตามเกมมาละมันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอก
อืม
เฮาก็อย่าไปซีเรียส
ว่าแต่ว่าแต่ว่าแบงค์ดำเนี่ยมันว่าอีหลีเด้มันว่าก็ขอบคุณก็ขอบคุณแต่แบงค์ขาวมันมา
มันบอกอยู่นี่บ่
แน่
เออ มันบอกอีหลีเด้มันว่า
เราก็สร้างเอาแล้วเราบ่ได้ถือไม้เนาะ
ผมโมโหได้คือผมโมโหได้เลย
เฮาสิขอบคุณบ่ได้แต่พ่อบ้านสมหมายพุ่นล่ะมา
เออ
โอ้ยจะให้พ่อบ้านอย่างนี้ด้วยเนาะ
ก็ ก็คือได้ว่ามื้อนั้นคือมื้อนั้นคือโทรไปหาตัดหญ้าอย่าตัดแต่ยามคืนหลายดี
มาบอกบ่ทั่วถึง
มื้อนี้เป็นจังไดก็คือบ่ได้อยู่นำเฮ็ดอันนั้น
พ่อไปเดี๋ยวนี้เบิดไปเดี๋ยวนี้
เออยังยังครับ
ฮะ เฮ็ดแป้นเลยไหมเอาเหล็กใส่แป้นไหมคือบ่ได้อยู่นำกันสร้างสร้างงานกองไว้เลยแปดล้านวะ
โอ้ยที่ที่ใส่ขอบเหรอ
โอ้แต่ว่าบอกกับไอ้หนุ่ยไปอยู่ว่าเดี๋ยวเงิน YouTube ออก เดือนนี้เดี๋ยวสิหาแนวมามาปั่นกินอยู่
โอ้ยบ่ได้เด้
ค่าค่าพรีเซนเตอร์
สิไปสงวนลิขสิทธิ์ได้กันเรื่องติดต่อไป
เอาละไปมีค่าตัวแล้วไปเจ้า
ขาสิขาลิขสิทธิ์
เพื่อนเหรอ
เอาบอกเราบอกเราแล้วทั่วมันลง แต่มันนี่ทั่วก็สิลงกันนี่อยู่
เออเดี๋ยว
โอ้ยสันดังไปสิยังวะ
อย่าชี้นะอย่าชี้นะ
โอ้ ย
มั่วนะบ่ว่ามั่วบ่
หมูแม่จ้าหมูแม่จ้า
เจ้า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 ไปจอบบางหน้าเจ้าให้คือ
ซิมซิมซิมแก้วเอาบีบีบีหมูมาใส่ไหมเราดิ
เอาดีหมูสวัสดิ์
บีหมู
ว่าสินอนแล้วบ่ทันนอนครับได้ยินเสียงเพิ่นนั่นเถียงกันแต่ก็เลยออกมาเบิ่งกันดอก
เออหาตัวแถวๆนี้น่ะ
เออ
จังหน่อยถ้ามาเคลียร์ตัวจังหน่อยเฮ็ดสากให้นี่คิดกันดู
เออ
เฮ็ดสากแต่เบิ่งบ่ลงไปกัน
เฮ้ยเนาะ
แต่เบิ่งจังหน่อย
ปาดเปียยังยังอยู่เปีย
แอนพ่นขึ้นอีกแล้วทอ
เนี่ย
เอา
หน้าไปพวกแถวนั้นดูเรามีอยู่สิอยู่เฮียนโทรหาสมัย
อีหยัง
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตร
เอามาใส่แล้วเอามาใส่แล้ว
บัตรเหมาครับ ราคาสองร้อยเก้านอนไปไทเฮียนเนี่ย โอ้ไทเฮียนนี่นอนแล้ว เอาสั่นคลิปคลิปคลิปนี้ไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม